เอาละครับ กลับมาอีกครั้งกับเกม Don't Starve นะครับ โอเคครับ ก็ต่อจากคราวที่แล้วเลยนะครับ โอเคขุดหินก่อน โอเคครับ ผมรู้แล้วครับ part ที่แล้วมันไม่ใช่หมาป่านะ แต่มันเป็นหมาล่าเนื้อนะครับ มันจะออกมาวันที่หกกับเจ็ดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมดูพื้นที่ก่อนนะครับ มีพื้นที่ตรงไหนที่ผมจะไปปักรกรากได้บ้างเนี่ย ถ้าผมเดินไปข้างล่างนี่น่าจะได้นะครับ โอเคครับ เดินไปข้างล่างเลยครับ ระหว่างนี้ก็เก็บของไปด้วยครับ โอเค ผมดูนะครับว่าผมจะคราฟอะไรเป็นอันต่อไปนะครับ ผมก็ จุดมุ่งหมายก็ยังไม่ค่อยมีนะครับ เพราะผมก็เพิ่งเล่นเกมนี้ได้ไม่นานนะครับ โอเคครับ ผมว่าผมต้องหาทาง เปิดแมปแล้วแหละ ตรงแถวๆนี้เปิดไปเรียบร้อยนะครับ ก็ เอาเป็นว่าผมจะ ไปทางไหนดีอะไปทางนี้แล้วนะครับ ครับ เฮ้ย โอเคครับ เมื่อกี้เกิดเหตุขัดข้องนะครับ มาต่อเลยครับ โอเคครับ เราจะมาล่ากระต่ายนะครับ ขวานอยู่ไหน อันนี้ เดี๋ยวต้องดูหลุมมันกันนะครับ อ๋อ หลุมมันอยู่นี่นะครับ มานี่ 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 อ๋อ หลบอีกนะครับ ไม่เป็นไรครับ อ๋อ ตามไม่ทันนะครับ อ๋อ เกือบได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ ปล่อยมันไปก่อนครับ เราก็ จะไปเปิดแมปนะครับ โอเคครับ ใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับ ตัดไม้ไปด้วยเลยครับ ระหว่างทางครับ โอเค โอเคครับ ผมก็จะเอาพวกเมล็ดของมันไปปลูกไว้ที่แคมป์ของผมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีแคมป์นะครับ พูดไปก่อนนะครับ เก็บไม้ด้วย ใช้ได้อยู่ ผมว่า แถวแถวนี้มัน น่าจะเป็นแม่น้ำหมดเลยนะครับ ก็ ผมจะไปทางไหนดี ก็ลองไปก่อนได้นะครับ ไม่เสียหายครับ มันต้อง อ๋อ ผมจำได้แล้ว มันต้องเป็นตรงนั้นแน่เลย ไอ้ตรงที่ เกิดไฟไหม้ที่ผมทำไว้นะครับ นี่ครับ หลักฐานนะครับ ยังอยู่เลยครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ เราแค่เดินไปเปิดแมปนะครับ โอเค ไอ้ตัวนี้ก็ จะเป็น monster อะไรสักอย่างนะครับ นี่ครับ ใครจะไปเดินให้มันกินกันครับ นอกจากคนโง่นั่นแหละ เดี๋ยวพูดไปพูดมาเดินตก เอ๊ะ เก็บเบอร์รี่ก่อน เฮ้ย นี่ครับ เห็ดนะครับ แต่มีคนบอกว่าอย่าเก็บมาเลยครับ มันไม่ดีครับ เฮ้ย โอ้โห นี่มัน อันนี้คือแม่หมูนะครับ โอ้ ผมปักตรงนี้เลย ตรงนี้แหละครับ ดีที่สุดแล้วครับ นะครับ ผมใช้ไฟพลิกเลยครับ โอเค นี่ครับ เวลามัน มันสามารถอยู่ได้ตลอดนะครับ ก็คือแบบหมดแล้วก็สามารถเติมเชื้อเพลิงได้นะครับ ไม่เหมือนกับอันเก่านะครับ โอ้ อันนี้ก็รังแมงมุมนะครับ ถือว่าดีมากเลยครับ โอเค ผมว่า อ่ะ หมู หมู เอาไปกิน เอ้า เอาไปกิน โอเค แล้วก็ช่วยกันตัดไม้ซะนะ ครับ ถือว่า part นี้เราได้ที่ตั้งรกรากแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่านะครับ ก็ต้องติดตามชมกันครับ โอเค ดอกไม้ เก็บ เก็บ เก็บไปหมดครับ โอเคครับ ผมจะทาง โอ๊ย ตกใจหมด เฮ้ย นี่ครับ พวกหมูมันจะมาช่วยตีนะครับ ช่วยหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ไม่เห็นช่วยเลย ช่วยกันหน่อยเร็วๆ โอ้พวกมันไม่ค่อยช่วยเลยนะครับ เฮ้ย เก็บเนื้อนะครับ เดี๋ยวมันกินครับ ไม่ดีไม่ดี เดี๋ยวเอาไปกินเอง ครับ ระหว่างนี้แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากนะครับ เอ้ย สวยแล้วครับ โอ้โห หมูพวกนี้ถ้าจะสู้ไม่ไหวนะครับ เราเก็บเนื้อแล้วชิ่งเลยครับ เฮ้ยครับ เอ้ย มืดแล้วมืดแล้ว โอ้โห แถวนี้เป็นรังแมงมุมเลยครับ ถือว่าเยี่ยมมากเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย drop ก่อน แล้วก็กิน โอเคครับ กลับเลยครับ เฮ้ย เลือดก็จะหมดแล้วครับ อันนี้แม่หมู ผมก็ฆ่าได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก็ค่อยทดสอบดีกว่าครับ แต่ว่ามันตัวขนาดนี้ผมว่าอย่าเพิ่งเสี่ยงเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ก่อนอื่นก็ทำอาหารเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแบ่งส่วนหนึ่งให้ให้หมูนะครับ จะได้มีพวกเพิ่มนะครับ ส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมจะกินเองนะครับ โอเค อันนี้กินเดี๋ยว โอเคครับ ผมจะมาลองล่านกดูนะครับ เอ้า ค้าง โอ้ เมื่อกี้ค้างอดเลย ไม่เป็นไรครับ โอเค กิน ผมจะปลูกไม้แถวๆนี้ก่อนนะครับ อันไหนคือที่ปลูกไม้เนี่ย อันไหนเนี่ย อันนี้นะครับ น่าจะเป็นอันนี้ อ๋อ ใช่เลย อ๋อ ต้องกดที่ขวานะครับ ผมกดผิดนะครับ เฮ้ ปลูก ปลูกไว้ที่แคมป์เลยครับ โอเคครับ เฮ้ เฮ้ย I should make the fire โอเคครับ ไม้ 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 ใช้ได้อยู่ เอาค้าง โอ้ เป็นไรเนี่ย ทำไมค้าง หนักจังเลย ไม่รู้ว่าที่บ้านเปิดอะไรไว้นะครับ ก็ อย่าไปสนใจแล้ว ตอนกลางคืนไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เพราะเห็นผ่านมาหลายวันแล้วนะครับ เดี๋ยวครับ ระหว่างนี้ก็รอแล้วครับ แล้วเก็บพวกนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็ มาทำเป็นอาหารแก้หิว โอเค ระหว่างนี้ จะลดลงเมื่อไหร่สมองเดี๋ยวผมก็ขอดูนะครับ ตอนนี้แปดสิบเจ็ดอยู่นะครับ โอ้เลือดเหลือยี่สิบเก้าครับ ถ้าโดนนิดหน่อยนี่ไม่รอดแน่ครับ เอาเป็นว่าเอ้ยเหลือแปดสิบหกแล้วครับ ถ้าจะไม่ดีแน่เลยครับ กินเนื้อก่อน เพิ่มเลือด เพิ่มเลือด เลยครับ เดี๋ยวผม ขอดูขวาน โอเค ครับ ขวานรอเลยนะครับ แล้วก็ที่ขุดด้วยนะครับ ส่วนพวกยังไม่จำเป็นนะครับ โอเคครับ อันนี้ผม อ๋อ ปลูกไม่ได้ โอเคครับ เช้าแล้วครับ โอเค เอาเอาเอา กินตัดหน้าอย่างนี้ถ้าจะไม่ดีแน่เลยครับ มันต้องเป็นตัวอันตรายสำหรับผมในภายหลังนะ เฮ้ย เดี๋ยวมันจะเก็บกินอีก ต้องเก็บไว้ก่อนครับ มันจะไม่ดีได้นะครับ แล้วหมูที่ผมให้อาหารมันหายไปไหนนะ หรือว่าตายไปแล้ว ผมก็ไม่ได้สังเกตนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวค่อยหาหมูตัวใหม่ก็ได้ครับ เฮ้ย เนื้อเนื้อ เฮ้ย ไม่ใช่ อ๋อ อันนี้ครับ หมูที่ผมให้อาหารไปนะครับ ผมว่า ยังไม่อยากเสี่ยงกับพวกแมงมุมนะครับ เพราะเลือดผมเหลือน้อยเต็มที่เลยครับ โอเค ตอนนี้ผมมีหมูเป็นเพื่อนนะครับ ก็สติปัญญาก็เลยเพิ่มนะครับ เดี๋ยวโอ้ยตกใจตกใจ เพื่อนตีครับ เราไม่ต้องตีครับ แต่เพื่อนจะตีไหวหรือเปล่า โอ้โหโอ้โห ไม่น่าไหวนะครับ ก็ เราเป็นแรงกำลังใจอยู่ห่างๆนะครับ ครับ แล้วเราก็เก็บ จากที่มันไอ้นี่นะครับ ครับ มีเพื่อนมาช่วยครับ โอ้โห ใช้ได้เลยครับเนี่ย ทำงานเป็นทีมมาก เฮ้ย อย่าไปตบมัน เกือบไปตบหมูนะครับ เกือบหาเรื่องเข้าตัวแล้วไหมล่ะ ครับ เอาเนี่ยนะครับ เอาไปกิน เอาไปกิน แล้วผมก็หาอีกตัวเดียวครับ ยิ่งมีเยอะยิ่งแข็งแกร่งครับ เฮ้ยเฮ้ย ของเต็มละ เอาเป็นว่า เอาไปกินกันไป เฮ้ย หลบอยู่หลังต้นไม้แล้วผมจะให้ไงเนี่ย เอาไปกิน เอาไปกิน โอเค เดี๋ยวผมเอาของไปวางไว้ที่บ้านก่อนนะครับ ของวางไว้ตรงพื้นมันไม่หายนะครับ อันนี้ผมก็ ทดสอบมาแล้วนะครับ เฮ้ย พวกอาหารพวกนี้มันจะมีการเน่าด้วยนะครับ เราต้องทำตู้เย็นขึ้นมาครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องทำครับ เพราะว่า อาหารผมยังไม่มีให้กินเลยครับ ตอนนี้ผมก็มีพวกอยู่สามตัวนะครับ ก็ใช้ได้อยู่ นี่นะครับ คุณก็จะสังเกตว่าสมองของผมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ เป็นการดีครับ ระหว่างนี้กินอย่าแบ่งหมูมันครับ ให้อาหารไปแล้วก็ ทำงานให้คุ้มครับ เฮ้พวกอันนี้ผมจะทิ้งไว้แถวนี้แล้วนะ ส่วนนั้นเนี่ยผมไม่จำเป็นเลยก็ ทิ้งไปก่อนแล้ว โอเคครับ ไม้ก็อันนี้ที่ตัดไม้เดี๋ยวผมไปใช้พังเลยนั่น เฮ้ยพวกเราสมุนมาแน่เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย อุ้ยใช้ได้เลยครับ หมูรู้จักการปลูกปลูกพืชด้วยครับ แบบนี้เสร็จผมครับเก็บหมดครับ อาหารชั้นดีแล้วเอ้ยตกใจหมดนกไล่ไก่ โอเคครับ ผมก็เก็บแค่นี้ก่อนแล้ว เพราะผมไม่ได้ปลูกผมก็อย่าไปเก็บมันมากแล้วครับตัดไม้ต่อแล้วครับ โอเคเดี๋ยวพวกหมูมันก็จะช่วยตัดนะครับแล้วก็ ตัดแถวนี้ให้หมดเลยครับ โอเคครับ หมูอะ ทำงานเป็นทีมมากเลยครับ โอเค เก็บต่อเลยครับ โอเคครับเอาเป็นว่า part นี้จบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ